สภาพแต่ละคน
สบายดีป้าลุง
สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง กลับจากหาหน่อไม้พี่น้องเอ้ยจะมานั่งพักผ่อน หิวอยู่บ่
หิว
หิว
หิว ลีเด้ หิวไหมหิวไหม
หิว
หิว
กินอะไร
กินมาม่า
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 ได้
ได้ผุละห่อ สิเอาเงินให้ไปซื้อพี่น้องเอ้ย
ไปซื้อมาม่ามาต้มก่อนไม่ไหว
หิวคือกันต่างคนต่างหิวแม่น้ำก็หิวคือกัน
ปลาเค็มก็หิวคือกัน
เออเอาเงินเอาผุละห่อเด้อจังห่อบ่แล้ว
สี่ห่อแฮะ
ปลาเค็ม
ซื้อสี่ห่อเนาะ
อุ้ยหลีดแม่น้ำเฮา
สามห่อ5,000ก็บ่ได้เนาะ
บ่ได้แล้วบ่แม่นมันห่อละ3,000ละติ
บ่
12,000พุ้นติ เอาให้
เอาจักห่อเอาสามห่อเนาะ
อ้ายลีดอาลีด
เอาสามห่อ
เอาแบบใดเอารสใด
เอารสใดบัดนี้ ต้มยำบ่หรือแนวใด อยากกินรสใด
เอารสอิหยัง
จะอยากกินแบบใดเจ้านะ
มาม่าลาวคือมาม่าไทย
ไทย
เอามาม่าไทย
ไทยอัน
เอาแบบใด
ไปเอารสลีดเด้อได้แซ่บๆเอามา
เอาแบบว่าอ่านห่อที่แดงๆเขียวๆนะเป็นอะไร
แบบแดงๆเขียวๆ
เอาอันให้กูก็ได้ เส้นใสๆนะ
แม่ใช้แม่น้ำใจ
เออเอามาปนกัน
เอาไวๆนะ
เออเอามาปนกัน
ไป
เอาแม่น้ำใสแล้วก็
เอาผสมมาลำไส้นำ
เป็นเศษเป็นเศษ
น้ำข้นน้ำใสต้มยำกุ้งก็ได้น้ำใสถุงหนึงแล้วก็อยากได้หยังก็
เหงาพี่น้องเอ้ยหากะพากันมา
เลือกเอาตัวใดเอาสามห่อ
นักลัดธงโด่งๆมา
ไป
ไป
สิล้างไฟไปถ่ายเด็กๆพี่น้องเอ้ย
ดังไฟถ่าเด็กๆโลดเด้
เด็กๆกับปั่นจักรยานไปผู้ละ
อ
เอามากินน้ำก่อน
ไปห่านนี่เด้อไปห่านใหญ่นี่เด้อห่านบ่โคงนี่เด้อ
เอาหันไงเด้อ ปั่นจักรยานไปโลดจักรยาน
แล้วพี่น้องบ่ไหวเมื่อย เงาๆติ
ปั่นน้องเด้อผู้ละอัน
สิเพิ่นมีรถคู่ใจเด้อเด้อ
สิปั่นไปซื้อมาม่า
บีบเบิ่งดูคิงล้างรถน้องนะแข็งอยู่คิงล้างรถน้องนะ
กินก่อนกินปีโป้ก่อนแช่เย็นหน่อย
นางกำลังจะไปซื้อมาม่า บ้านหลังนี้กำลังสร้างพี่น้องเอ้ย
อ๋อเบิด120,000แล้วบ่
ท่อหลังคาน่ะเบิด120,000 130,000
ไปแล้วจ้าบ๊ายบาย น้องด้วยสะ เบิ่งรถเด้อ จริงไอ้ชื่อมาม่า
ไปแล้วพี่น้องเอ้ย
ไม่รู้บอกชื่อใครนะ
แล้ว
อ่ะ อีแม่ไปใส่
อยู่ในเฮือน มาเบิ่งดู เอาไว้พู้นแล้ว พอไว้พู้นแล้ว อันนี้คือหยังนี่ มาม่าเวียดบ่ จักพันอันนี้นะ
เดี๋ยวเบิดนะ เจ็บ
ห่อละสาม
เอาหัวสร้างเป็นเก้าแต่ว่า
หืม
หัวละสร้างเป็นเก้าแต่ว่า
ห่อละสาม อันนี้ห่อสองบ่นี่
เออ
แม่นบ่ ห่อเท่าใดนี่ ห่อสาม ห่อหนึ่ง
แม่นบ่
ไทยเนี่ย
หก เจ็ด
ไผติดอยู่ไปเบิ่งดู
ติดอยู่เลย
ติด ติด
หนึ่งทอด
เด้ เฮาเห็นได้ถ้วย
3,000
ถ้วยเอาหลีนะ น่ะเลย
อันใด
พาลุยตุ่ม
ดูขี้ต้มได้ใส่
เดี๋ยวจะทำนะ
ลุยตุ่ม พาลุยตุ่ม เนี่ย
แม่นไปหลอกมันแฮวเนี่ย
เอาใส่ได้
เดี๋ยว เดี๋ยว
พวกนางกำลังต้มมาม่าพี่น้อง หิวอยู่บ่เนย หิวแฮงอยู่ <laughs> อดเอาจักหน่อยก็ได้กินแล้ว ใส่ลงไปเครื่องปรุงมัน มีหยังก็ใส่ลงไป
ว่าได้จาง
หืม
ว่าได้จาง
จางก็มีน้ำปลาให้นะ
น่าจะถอยหน่อย หน่อยมีด้วย
ใครบ่วะ ใครบ่ได้ เพราะบ่วงนี่ก็
ในหั้นแหละ ในกระถางหน่อยๆ นะ
มาเลือกมันสวย เอาจานดีกว่า
ต้มผสมพี่น้อง จังนางหิว สงสัยหิวแฮง พักผ่อนก่อน เดี๋ยวก็ได้กิน
ใส่น้ำปลา อ้าว บ่วง บ่มีติบ่วงแบบนี้ เอาแบบนี้ บ่ดี บ่ดี
เลือกบ่วงไว้แหละ
บ่ดี บ่ดี
เอาไว้ กิน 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 มันยังฮ้อนอยู่บ่จักนี่ฮะ ยังฮ้อนอยู่เด้อเนย หือ น่
บ่ได้จักเทื่อ น่ะ อีหลี ถ้ากูบ่ได้จักเทื่อนี่ น่ะ โอ้ย บ่ได้จักเทื่อ มีแต่เทื่อบ่ได้ เยอะฮะ
มันก็ฮ้อนนั่นแหล้ว
จ้า แม่กินเผือก
เพิ่นอยากได้หลายกินให้เบิดเด้อเนย
ไม่ดีเด้
ให้เบิด เบิดสองคน อื้อหือ มันยังฮ้อนเด้อเนยเด้อ อ้าว อาหารรองท้องพี่น้องเอ้ย กินโลด งับโลดนะ ยังฮ้อนอยู่เด้อ เป่าก่อน
วินเตอร์นั่นแหละ ถ้าเถื่อบ่ได้ เถื่อบ่ได้เด้อ ถ้าเอ้ยบ่เบิดเด้อเลย
เบิด ต้องเบิด ต้องหมด
ต้องหมดเลยนะ
เอาพัดลมค่อยลง ค่อยลงแล้ว
ก็เท่านั้นแหละ
แล้วแต่ตอนนั้นน่ะ
นี่ยังเนย นางพานางไปบุป่าหน่อไม้พี่น้องเอ้ย มานางก็หิว จัดให้นาง
นั่นแหละเบิด กินเบิดตะได้หนึ่ง
ไปยังหลิ ฮะ กิน กิน กิน
เอาหนักไปอีกได้หนึ่ง มันเบิด
ซดคำใหญ่ๆ แล้วนะ มันเย็นแล้วบ่จัก โห เนยเฮ็ดแน่ โห หยุมเนยเฮ็ด มันไม่ไหวแล้ว มือลิงใส่บ่ได้ว่าซั่น หยุมเลยลงนี่ เฮ็ด อื้อหือ ค่อยๆ กินช้าๆ กินช้าๆ อื้อหือ กินช้าๆ จ้าน้องเนย
เส้นมาม่าน้องเนยก็บ่โหดแท้ เป็นแมต แน่ เพิ่นสิลงบ่วงได้พี่น้องเอ้ย ผู้ โอ้ย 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 บ่ได้กินคักๆ เออ จะไปต้องได้พับ ได้พับอีกเด้
ตาดีอันนั้นเลย
แบบพี่เนย กินได้พี่เนย หิวบ่
หิว
หิว
คือสิไคแน่อะไรปานนี้ เพิ่นได้กินหลายเติบแล้วพี่น้องเอ้ย เพื่อสิลงเดิ่นเพิ่นได้ แน่ เอาลงไปอีกพี่น้อง ยกขึ้นมาอีกเทื่อหนึ่ง อื้อหือ กินเป็นตาแซ่บแท้เนย โอ้ย พี่น้องเอ้ย เพิ่นกินเป็นตาแซ่บเด้น้องเนย
นี่ก็บอกให้ปากเปื้อนเนี่ย
อืม
กินแบบปากเปื้อน เนยสิเบิดก่อนหลีได้แววมา
อันนี้ของพ่อบ่นี่
ของพ่อกับเจ้า
ของไผนี่
ของไผกินบ่อิ่มเอาใหม่เด้
หมอน นั่ง
ยังเหลืออยู่นะในหม้อเนาะ ซดใส่คำใหญ่ๆเลยนะ โอ้โห พี่น้องเอ้ย เป็นตาแซ่บมากเลยน้องเนยกินนะ โอ้ย กำลังจะเข้าแล้วตอนนี้ อื้อหือ พี่น้อง นางมักกินอยู่ได๋พี่น้องเอ้ย มาม่านี่
อุ้ย เถื่อสิเบิด
<laughs> โอ้ โหดเกิน <laughs> กินโหดมากเลยนะเนย เออ น้ำให้น้องแหน่ ต่อนะ โอ้โห บัดนี้คือสิปั่นรถถีบฮอดนาอยู่ดอกเนาะ
หมอก็ปั่นรถถีบฮอดนาได้
คือสิมีแฮงปั่นอยู่ดอกบัดนี้ ท้อง
ตักเอาใหม่ติหมอ
ท้องกะตึง หลีดเอาอีกเด้
น้องได้กินเบิดบ่น้อง เนยมันแซ่บอยู่เนย แซ่บบ่
กินถ้วยหนึ่งก็พอแล้ว
ก็พอแล้ว จัดไว้คนเดียวเป็นห่อ <laughs> เนยเฮ็ด
นั่นไง อยากกิน
ฮะ
อยากกิน กินแล้ว กิน
แน่ รถ 10 ล้อคว่ำบาดนี้
เนย อันนี้ได้หมอ
<laughs> หิวพุ้นนะพี่น้อง มันก็สิหิวนาง เพราะว่าแต่เก่านางตื่นมานางต้องได้กินข้าวแล้วแหม อันนี้พานางไปออกกำลังกาย <laughs> นางเมื่อยแฮง หิว กิน อื้อหือ อื้อหือ
ถ้วยเกลี้ยงบ่ติ โถเนย ต้องใส่จานบ่ติเนยน่ะ โถ โถค่ะ กินให้อิ่มเด้อ จะคือบ่กิน
ให้เด็กๆ กินก่อน ยังงั้นบ่ได้ อิ่มเลย ฮะ
อันนี้ก็คือเอาถ้วยน้อย ถ้วยใหญ่ก็มี ผู้สองถ้วยผู้ บ่เอาให้ลูก
ใครอยากได้ถ้วยน้อย เอามาตักอีก ใครอยากได้ไว้
ตักอีกแม่นดิ ในหม้อยังมีอยู่
อิ่มเลย
บ่ไหวแล้วนี่แค่
กินแต่น้ำนะ กินแต่น้ำตอนนี้ คือสิบ่กินข้าวเพลแหละ คันปานนี้
แซ่บอยู่บ่ สบายดีอีกรอบหนึ่งเด้อพี่น้อง ใส่เสื้อข้างหน้าข้างหลัง เจ้าหากะอาบน้ำแล้ว บ่
บ่เบิดได้หั่นเนาะ กินน้ำหลายเข้าไปเพิ่นเลยจักอิ่มแล้วหั่นเนาะ
อืดที่เหรอ
โอ้ยเนาะ นางกินคักอีหลี
ลอยขาเลย
ลอยขา โอ้ย ลอยแนวใด นั่งกินบ่ได้ให้แล่นกินเลย ลอยขาเว้ย ก็เบิดทางสิว่าคือกันเลยเนย จักสิว่าจั่งใด
เช้าเกินเฮาก็ตื่นแล้วเฮ้ย ฟังเบิ่งพี่น้องเอ้ย
นั่งกินมาม่าลอยขา เดี๋ยวสิพาแล่นกินจั่งบ่ลอยขาใช่ปะ
กินเถอะไปกิน
กินหยังกะ
อิ่ม อิ่มแล้วพอ อิ่มแล้วก็อย่าฟื้นเด้อ
ลาเลยพี่น้องเอ้ย ขอบคุณที่เข้ามารับชม น้องหลีดก็อิ่มแล้ว จักหน่อยนางกินเบิดเด้
กิน สบายดีเด้อพี่น้อง
อะไรพี่น้อง